อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Opec Rangae Channel กับสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ สำหรับรายการ Opec Rangae Channel เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะและโรงเรียนในสังกัดทั้งในระบบและนอกระบบ สำหรับวันนี้ เรามีข่าวสารดีๆมานำเสนอครับ วันนี้อยู่กับผมนายอบุนุไฟมาหะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ วันนี้จะพาทุกท่านไปนอกสถานที่เพื่อไปพบกับโครงการ เครือข่ายจิตอาสาผู้สอน เชกูในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปดูด้วยกันเลยครับ
วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวสาสุริยันยง ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ ได้จัดโครงการเครือข่ายจิตอาสาผู้สอนเชกู ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายเชาวเพชรเจสอเหาะ รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตและพัฒนาผู้สอนจิตอาสาให้มีความรู้ทัศนคติทักษะขั้นต้นด้านสุขภาพ มีบุคลิกภาพ มีมนุษยสัมพันธ์ มีคุณธรรม จริยธรรม และวินัยในตนเอง พร้อมตระหนักและมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตภายในครอบครัว ตลอดจนชุมชนและท้องถิ่น มีความรัก สำนึกในความเป็นไทย ยินดีเสียสละเพื่อส่วนรวมภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ โดยมีวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้ให้ความรู้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ได้รับการประสานจากทางเครือข่ายจิตอาสานะคะ ในในการสอนให้กับคุณครูของเรียนตาดีกานะคะ วันนี้ทางศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเองนะคะ ได้นำทีมมาให้ความรู้ในเรื่องของการ ซี พี อาร์ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ เอ อี ดี นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางทางประชาชนที่ทางคุณครูของตาดีกาที่ได้เข้าเรียนวันนี้ก็ดูจะได้รับความรู้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ไปส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับนักเรียนที่โรงเรียนได้แน่นอนค่ะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าความรู้เหล่านี้เนี่ยได้มีการเผยแพร่ออกไปเยอะๆนะคะ จะทำให้เพิ่มโอกาสของการรอดชีวิตให้กับประชาชน ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือประชาชนในพื้นที่ของประเทศไทยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งของสำนักงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะนะครับในเรื่องของการปลูกฝัง ผู้สอนหรือว่าเจ๊ครูของศูนย์ตาดีกาประจำมัสยิดนะครับในอำเภอระแงะนะครับเพื่อให้มี คุณลักษณะหรือว่าทักษะในเรื่องของจิตอาสานะครับในเรื่องของการ ให้ความช่วยเหลือนะครับกับ ผู้เรียนหรือว่าบุคคลทั่วไปตลอดจนการใช้ชีวิตในชุมชนนะครับเพื่อให้ฝึกทักษะพื้นฐานนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะจิตอาสาพระราชทานนะครับที่ได้ให้มาให้ร่วม ให้ เป็นวิทยากรนะครับเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับทางเจ๊ครูประจำศูนย์อิสลามประจำมัสยิดของอำเภอระแงะนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับผม
มีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการเป็นผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอระแงะ ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโครงการเครือข่ายจิตอาสาผู้สอนหรือว่าเจกูในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะในวันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับ ข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการพัฒนาบุคลากร พัฒนาการศึกษา พัฒนาผู้เรียนเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองบรรณาธิการ Opec Rangae Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ